สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรามเกียรติ์พันกว่าเรื่อง รายการที่จะมาเล่ามหากาพย์อมตะที่หลายคนรู้จักดี ในสไตล์ที่ฟังง่ายๆ เป็นกันเองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอุ๋มและคุณน็อตเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่เป็นขวัญใจใครหลายคนจริง ๆ ค่ะคุณน็อต นั่นก็คือ Hanuman ทหารเอกผู้ภักดีแห่งทัพพระรามค่ะ
ถูกต้องครับ พูดถึง Hanuman ปุ๊บ ภาพของลิงเผือกตัวใหญ่กายสีขาวสง่างาม สวมเครื่องทรงเต็มยศ พร้อมความเก่งกาจและเจ้าเล่ห์นิดๆก็ลอยมาเลยนะครับคุณอุ๋ม
แต่สำหรับอุ๋มนะคะ Hanuman คือสัญลักษณ์ของความภักดี ที่ไม่มีข้อแม้ และความกล้าหาญที่ไม่รู้จักคำว่าถอยค่ะ เป็นทั้งทหารเอก เป็นทั้งคู่หูของพระรามเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากชาติกำเนิดสุดว้าวของ Hanuman กันก่อนเลยครับ ฟังแล้วเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นยอดนักรบจริง ๆ ครับคุณอุ๋ม
ใช่ค่ะ Hanuman ไม่ได้เป็นลิงธรรมดา แต่เป็นโอรสของพระพาย เทพแห่งสายลมค่ะ ส่วนแม่ก็คือนางสวาหะ ที่โดนสาปให้ไปยืนตีนเดียวที่เชิงเขาจักรวาลโม่นเลยค่ะ พอนางสวาหะให้กำเนิด Hanuman นางสวาหะก็ได้หลุดพ้นจากคำสาปค่ะทำให้ Hanuman ได้รับพลังพิเศษจากพระพายมาเต็มๆเลยค่ะ และไม่ใช่แค่พระพายนะคะ ยังมีเทพอีกมากมายประทานพรวิเศษให้ Hanuman ด้วยค่ะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไม Hanuman ถึงมีอภินิหารสุดๆ ทั้งเหาะเหินเดินอากาศได้ดังใจนึก ที่สำคัญคือไม่รู้จักแก่ ไม่รู้จักตาย และไม่มีอาวุธใดทำอันตรายได้เลย คือถ้าลงสนามรบก็เหมือนมีเกราะแก้วกำบังตลอดเวลาเลยครับ
แถมตั้งแต่เด็กก็แสบซนไม่เบานะคะคุณน็อต เรื่องที่ว่า Hanuman เคยไปแอบกินผลไม้ในสวนของพระแม่อุมาเทวี ที่ทำให้ท่านโกรธจนต้องสาปให้ Hanuman มีฤทธิ์ลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะคุณน็อต แต่ด้วยความที่ Hanuman มีความเฉลียวฉลาดมาก เลยขอโทษพระแม่อุมาไปโดยเร็วค่ะ พระแม่ท่านก็ใจดีไม่ถือโทษ แต่พรที่สาปไปแล้วจะยกเลิกง่าย ๆ ไม่ได้ค่ะ พระแม่เลยบอก Hanuman ว่า เดี๋ยวถ้าเจอพระรามลูบหัวเจ้าฤทธิ์เจ้าก็จะกลับมาเหมือนเดิม หลังจากนั้น Hanuman ก็กลับไปยังป่าหิมพานต์ค่ะ
พลังขนาดนั้นถ้าไปอยู่กับฝ่ายอธรรมคงร้ายกาจมากนะครับ แต่ Hanuman เลือกที่จะอยู่เคียงข้างพระราม ผู้เป็นอวตารของพระนารายณ์ครับ
และการเข้ารับใช้พระรามครั้งนี้ ก็ไม่ได้มาแค่ความเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่มาด้วยสติปัญญา ไหวพริบ และความจงรักภักดีที่สูงส่ง Hanuman เคารพพระรามเป็นที่สุด ใครลบหลู่พระราม หนุมานพร้อมบวกเสมอค่ะ
เรามาดูวีรกรรมสำคัญของหนุมานที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นตำนานกันดีกว่าครับ
วีรกรรมแรกที่ต้องพูดถึงก็คือการข้ามฟ้าไปกรุงลงกา เพื่อตามหานางสีดา ทะเลกว้างใหญ่แค่ไหนไม่มีใครกล้าอาสา แต่หนุมานกล้ากระโดดข้ามมหาสมุทรไปคนเดียวค่ะ
เหาะเป็นถึงกรุงลงกาแล้วมอบแหวนของพระรามให้นางสีดา เพื่อเป็นสัญญาณให้นางสีดาได้รู้ว่า ความหวังยังอยู่ พระรามกำลังมา นี่คือภารกิจสุดหินที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและความเก่งไปพร้อม ๆ กันเลยครับคุณอุ๋ม
และเมื่อภารกิจสำเร็จ หนุมานก็ยังไม่หยุดความซนใช่ไหมคะ แกล้งโดน Thotsakan จับตัวแล้วจุดไฟเผาหางใช่ไหมคะคุณน็อต
ใช่ครับ แต่หนุมานกลับใช้ไฟนั้นเผากรุงลงกาซะวอดวายเลยครับ ก่อนจะเหาะหนีออกมาอย่างท้าทาย จนเกิดเสียงลือลั่นว่า ลิงเผาลงกา ให้ยักษ์มากมายต้องอกสั่นขวัญแขวนเลยทีเดียวครับ และในอีกหลายสงครามหนุมานคือหัวใจสำคัญของทัพพระรามอย่างแท้จริงครับ ทั้งนำทัพ ต่อสู้ และแก้เกมศึกศัตรูได้อย่างชาญฉลาดเลยครับ
ที่โดดเด่นสุดๆ ก็คือการที่หนุมานยอมไปแบกเขาพระโอสถ เพื่อนำยาสมุนไพรมารักษาพระลักษณ์ที่ถูกหอกโมคศักดิ์คือไม่ได้เก่งแค่รบ แต่เก่งเรื่องการช่วยเหลือพวกพ้องด้วยค่ะ
นี่คือสิ่งที่หนุมานแตกต่างครับ ไม่ได้เก่งเพราะฤทธิ์เดชเท่านั้น แต่มีสติปัญญาและไหวพริบได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
แม้จะมีฤทธิ์ล้มฟ้าค้ำโลก แต่หนุมานก็ขอเป็นเพียงข้ารับใช้ของพระรามตลอดไป ไม่เคยหวังผลตอบแทนใด ๆ นี่คือความภักดีที่แท้จริงเลยค่ะ
เล่าเรื่องถึงหนุมานแล้วรู้สึกมีพลังในการต่อสู้กับปัญหาในชีวิตจริง ๆ นะครับ
แล้ววันนี้รายการรามเกียรติ์พันกว่าเรื่องก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่จะเริ่มเข้าสู่จุดเริ่มต้นของมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ของรามเกียรติ์พันกว่าเรื่องแล้วค่ะ
และก่อนจากกันใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของมหากาพย์รามเกียรติ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ด ๆ ในตอนต่อไป
และแน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้รายการของเรามีข้อผิดพลาด ข้อมูลตกหล่นหรือเล่าไม่ถูกใจท่านใดไปบ้าง ทางอุ๋มและคุณน็อตกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
และพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ